น้ำพริกกะปินะครับ พริกสดกระเทียม
ปกติเขาไม่เด็ดหรอกเขาตำไปอย่างนี้เลย
คั่วให้เรียบร้อย
ไม่พริกจินดามันไม่เด็ดหรอก
แต่มันถูกไหมได้ เป็นแก้วหาได้แล้วเพราะว่าทำประวัติบริษัทเสียกินแล้วลงข้างทาง
โขลกให้แหลกนะครับ ไม่ต้องแหลกมากนะครับพอหยาบ
ไม่ทำ
มันกระเด็นนะ
แล้วก็
ไม่มีแรง
จะมีกะปินะฮะ
แรง
คนตำบอกว่าต้องใช้กะปิไม่กรอง
เวลาของแมวทำป่วย แต่ไม่มีอะไรไม่ติด
ปกติเขาไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้
มันไม่มีนะครับ
พริกไก่
กะปิร้านบุโกโกทรเลย
แต่พริก มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พริกจินดา
ง่ายสุดแล้วนะฮะ
ปกติมันต้องใช้พริกขี้หนูเลย
เขาจะยี่ห้ออะไรมาให้เราก็ใส่ไปเลยครับ
ไม่มีครับ อันนี้เราก็
ตำนะฮะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนะครับผมใส่มะขามเปียก ก็น้ำต้ม ใส่ให้ กะปิมันละลายนะฮะ ตำให้เข้ากันนะครับ อันนี้ทำทานกับ ต้มจืด หน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูนะครับ เสร็จแล้ว ส่วนผสมก็พริกสดกระเทียม กะปิ ผงปรุงรสน้ำตาล แล้วก็น้ำซุปนิดหน่อย มะขามเปียกนะฮะใครจะชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ ทางเหนือเขาจะใส่ มะเขือ ครับมะเขือเทศใส่ แคบหมู ทางแม่กลองเขาบอกว่าเขาใส่มะเขือพวงครับ จริงๆมันก็แล้วแต่ คนชอบนะฮะจริงๆผมก็ได้หมด ไม่ติดนะครับ จริงๆถ้ามันไม่มีอะไรก็กะปิพริกกระเทียมนะครับแล้วก็ ปรุงรส เพราะน้ำพริกกะปิก็ นะครับเป็นตัวเสริมนะฮะ เสริมกับ ต้มจืดหน่อไม้นะฮะ ไอ ทางเหนือใส่แคบหมู ครับแม่กลองใส่อะไร
ใส่มะเขือพวงครับ
มะเขือพวง แถวนี้ใส่มะเขือยาวครับ